ต้นกระโดนบก ดอกสวย ยอดอ่อนกินได้ เป็นไม้ล้อมยอดนิยม สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามาชมต้นกระโดนบก หรือต้นจิกนา หรือต้นผักกระโดน หรือต้นกระโดนโคก ก็มีชื่อเรียกต่างๆกันตามแต่ละภูมิภาคนะครับ ซึ่งต้นกระโดนบกนี้ก็จะมักพบทั่วไปในป่าเบญจพรรณหรือป่าเต็งรังนะครับ หรือพบได้ทั่วไปตามหัวไร่ปลายนานะครับ ดังนั้นต้นกระโดนบกก็ถือว่าเป็นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่เป็นที่นิยมในการเอามาเป็นไม้ล้อมนะครับ จะเห็นว่าตามปั๊มน้ำมันต่างๆนะครับ หรือตามสวนสาธารณะก็มักจะมีต้นกระโดนบกนี้อยู่เกือบทุกที่เลย ซึ่งต้นกระโดนบกนะครับก็เป็นไม้ขนาดกลางสูง หกถึงสิบ เมตรนะครับ เป็นไม้ผลัดใบเรือนยอดเป็นพุ่มกลม แล้วก็แน่นทึบมีกิ่งก้านสาขามากนะครับ ดังนั้นจึงนิยมเอามาทำเป็นไม้ล้อมเนื่องจากว่ามีทรงสวยแล้วก็มีใบเยอะเป็นร่มเงาที่ดีมากนะครับ เป็นต้นไม้ที่มีเปลือกลำต้นหนา แตกร่อนเป็นแผ่นๆนะครับ แล้วก็เปลือกลำต้นจะมีสีเทา ใบก็จะเป็นใบเดี่ยว รูปไข่ กว้างประมาณ สิบห้า เซน ยาวประมาณ สามสิบ เซนนะครับ โดยดอกก็จะมีสีขาวแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆ เกสรมีสีแดง ปลายจะเป็นสีขาวนะครับ ผลของต้นกระโดนบกนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นทรงกลมขนาด ห้าถึงเจ็ด เซนติเมตร ภายในผลก็จะมีเนื้อเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ ในแต่ละผลก็จะมีหลายเมล็ดนะครับ ส่วนใบอ่อนของต้นกระโดนบกเนี่ยก็สามารถใช้กินเป็นอาหารได้ เป็นผักที่มีรสฝาดอมมัน สามารถกินกับลาบก้อยหรือกินกับเมี่ยงได้ดีมากเลยนะครับ สำหรับเนื้อไม้ของต้นกระโดนบกนะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้เนื้อแข็ง ก็สามารถเอาไปทำเป็นหมอนรางรถไฟได้ดีนะครับ แล้วก็ใช้ในการก่อสร้างบ้านเรือน ไม่ว่าจะเป็นทำเรือทำครกทำสากทำเกวียนนี่ก็เป็นที่นิยมนะครับ ดังนั้นก็จะเห็นว่าไม้ของต้นกระโดนบกนี่ก็ถือว่าเป็นไม้ที่มี ความแข็งแล้วก็ความเหนียวมากเลยนะครับ ต้นกระโดนบกจึงเป็นไม้ที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งนะครับ คือนอกจากว่า จะเป็นไม้ที่มีเนื้อแข็งสามารถเอาไม้ ไปใช้ประโยชน์ในการก่อสร้างได้แล้วนะครับ ใบของต้นกระโดนบกยังเป็นใช้เป็นอาหารได้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เป็นต้นไม้ที่มีดอกสวย แล้วก็มีทรงพุ่มที่สวยจึงนิยมเอามาทำเป็นไม้ล้อมนะครับนั้น ก็จะเห็นว่าตามปั๊มน้ำมันหรือตามสวนสาธารณะต่างๆ ก็มักจะมีต้นกระโดนบก อยู่เกือบทุกที่เลยนะครับ ก็แสดงว่า ต้นกระโดนบกก็เป็นไม้ล้อมที่เป็นที่นิยมของ คนที่เอาไปจัดสวนนะครับ เนื่องจากว่าเป็นไม้ที่มี ทรงสวยแล้วก็มีดอกสวยด้วยนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของต้นกระโดนบกที่อยู่ตามปั๊มน้ำมันนะครับเห็นไหมครับ ก็เป็นต้นไม้ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้ง ก็เป็นช่วงที่ผลัดใบนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีใบ ครับก็จะมีตั้งแต่ต้น ใหญ่ๆแบบนี้ก็มีนะครับนี่ครับต้นใหญ่แล้วก็กิ่ง เอกลักษณ์ของเขาคือจะมีกิ่งเยอะนะครับดังนั้นการที่เขามีกิ่งเยอะก็คือจะทำให้ทรงพุ่มสวยแล้วก็เป็นร่มเงาที่ดีมากนะครับจึงนิยมเอามาทำเป็นไม้ล้อม อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้อาจจะ ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่าเป็นต้นไม้ที่มี รูปทรงสวยงามคือแตกกิ่งเยอะเห็นไหมครับ นี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของต้นกระโดนบกนะครับก็คือ แตกกิ่งก้านสาขาเยอะมากเลยนะครับเห็นไหมครับนี่กิ่งเต็มเลยนะครับ แล้วก็กิ่งมันก็จะไม่ใหญ่มากนะครับดังนั้นก็จะไม่ไม่มีปัญหาเรื่องการหักเวลาที่ ลมแรงๆครับกิ่งมันก็จะเอ็นไปตามลมนะครับมันจะไม่ค่อยมีกิ่งใหญ่ ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้นที่เพิ่งล้อมมาปลูกนะครับต้นนี้ก็เป็นต้นที่ทรงสวยมากอีกเช่นกันครับคือ โคนต้นจะอ้วนสูงนะครับ พอแตกขึ้นไปก็จะมีกิ่งสาขาเยอะมากครับอันนี้ก็คือเพิ่งล้อมเพิ่งล้อมมานะครับก็เลยยัง ยังไม่ได้แตกกิ่งนะครับแต่ว่าดอกสวยมากเห็นไหมครับนี่ดอกสีขาวสวยมากเลยมองมาแต่ไกลนี่ครับ ตัดกับต้นสีดำๆนะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นไม้ที่ สมบูรณ์ดีมากเลยครับคือทรงทรงสวยแล้วก็มีดอกสวยด้วยนะครับ ส่วนต้นนี้ก็อยู่ที่ปั๊มน้ำมันเช่นกันนะครับ นี่ต้นนี้ก็ต้นไม่ใหญ่มากครับก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ ลำต้นสวยดีมากนะครับช่วง ต้นนี้ก็มีทั้งดอกมีทั้งผลแล้วก็มีทั้งใบอ่อนนะครับดังนั้น ต้นไม้ต้นนี้ก็ สามารถดูได้หมดเลยนะครับคือ นี่คือลักษณะของผลของต้นกระโดนบกนะครับก็คือเป็นทรงกลม ขนาดก็ประมาณ ห้าถึงเจ็ด เซนติเมตรนะครับนี่คือลักษณะของผลมันนะครับ อันนี้ก็ ซึ่งใบอ่อนที่เราเห็นนะครับเนี่ยยอดอ่อนใบอ่อนตัวนี้ก็สามารถที่จะเอามากินกับ ลาบกับก้อยหรือจะกินกับเมี่ยงได้เลยนะครับนี่นะครับนี่คือยอดอ่อนมันนะครับ อันนี้คือผลนะครับเนี่ยถ้าเราเอาผลมา เอามีดปาดผ่าดูครับก็จะเห็นว่านะครับเนื้อเยอะมากเลยนะครับนี่แล้วก็ ในแต่ละผลก็จะมีเม็ดอยู่ข้างในนะครับนี่ ก็ถือว่าเป็นไม้เป็นผลไม้ที่มีเนื้อเยอะนะครับนั้นก็ถือว่าเป็นอาหารของนกที่ดีมากเลยนะครับวันนี้ก็พาท่านมาชมต้นกระโดนบกนะครับก็ถือว่าเป็นไม้อีกชนิดนึงที่น่าสนใจสำหรับคนรักสวนป่านะครับก็อย่าลืมเอาไปปลูกไว้ที่สวนของเราด้วยนะครับถือว่าเป็นไม้ที่มีประโยชน์หลายอย่างนะครับทั้งด้านการก่อสร้าง ทั้งเรื่องของการใช้เป็นอาหารแล้วก็ ทำเป็นไม้ล้อมประดับสวยงามนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ